คุณลี่ถอยหลัง2 9 3 9 4 9คุณลี่เดินเข้ามาเลย
สวัสดีครับ
คุณลี่
เจอกันอีกแล้วนะครับ
พร้อมยัง อย่าพึ่งสิพร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
ผมยังไม่ได้ record เอาพร้อมแล้วเอาสวัสดี
อ้าวเหรอ สวัสดีคร
ครับ
ับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับ Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เรา ช่วงชุมชนคนเล่าเรื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นขอบคุณสถานที่
ได้เลยครับ สถานที่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองบ้านสุมาลีนะครับ พิกัดจะอยู่ที่ ริมคลอง 13 นะครับ ส่วนของหนองจอกอยู่ที่ซอย 11 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ
หลายคนน่ะในพื้นที่บางคนก็ยังไม่รู้จักนะครั้งแรกที่ผมมารู้จักครั้งแรกเนี่ยโอ้โหประทับใจมากเลยที่บ้านสุมาลี
ผมมาครั้งแรกฮะวันนี้ครั้งแรกเลย
อ้าวครั้งแรกเหมือนกันนะ
ใช่วันนี้มาครั้งแรกครับ ดีมากเลยครับ ดูร่มรื่นสงบแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยผมมาชอบอยู่แล้ว กล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างราคาแค่เบาๆ 20,000 เองครับ
ผมคุณลี่ครับผมมารู้จักบ้านสุมาลีครั้งแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบอนไซมะพร้าว แล้วประทับใจครูสุรชัยเป็นพิเศษ
ฮะ
แกคุยกันเองแล้วแกสอนเรื่องทักษะเน้นคำว่าทักษะชีวิตเลยก็เนี่ย อะไรนะ ศูนย์
ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองบ้านสุมาลีครับ
ก่อนที่เราจะคุยกันวันเนี้ยก่อนที่เราจะคุยกันเนี่ย เราจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ต้อง
พึ่งตนเองให้ได้ครับเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งสิ
ทักษะชีวิต
ไม่ใช่สิต้อง
อันไหนฮะ
ช่วยเราอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เรามาจำหน่าย
อ๋อ โอเค เข้าใจละผมไม่ค่อยเน้นเรื่องกา
ขายของ
รขายของเพราะว่าผมไม่ชอบเน้นการขายของแต่ไหนๆก็พูดถึงแล้ว
ครับผม อืม
ขอเน้นการขายของนิดนึงนะครับก็ ถ้าเกิดว่ายังไงอยากจะช่วยสนับสนุนรายการเราเนี่ยครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์ตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายนะครับมี นมแพะดวงดีสบู่นมแพะดวงดีปลา ตากแห้งปลาแดดเดียว
จากที่ไหนอ่ะ
อ๋อนม
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแพะก็คือของจูลี่
แพะจะอยู่ที่โจลี่ฟาร์มนะครับอยู่ที่คลอง
ครูโจลี่
13 เหมือนกันนะครับ
ก็คือ
ส่วน ในส่วนของปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับ
ปลาแดดเดียวและ เนื้อแดดเดียว เป็นของชุมชน
เป็นของศูนย์การเรียนรู้เพื่อ ศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนวิไลวันนะครับอันนั้นก็สามารถไปติดต่อได้
ส่วนลำต้นกล้วยส่วนลำต้นกล้วย
ลำต้นกล้วยเนี่ยตอนนี้มีน้ำพริกหัวปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจไม้ด่างเนี่ยครับมาที่นี่ได้เลยครับ
บ้านสุมาลี
บ้านสุมาลีนะครับไม้ด่างเต็มเลยครับ
แล้วสำห
อยากจะมาขโมยเลยครับ
รับผมเพจผม ถ้าใครช่วยสนับสนุนก็เนี่ยครับผมมีอุปกรณ์พร้อมทำงานราคาบ้านๆ
ใช่ครับ
ทำกันได้สวิตช์อะไรมีหมดอะครู
ก็ อยากต้องการ
ไปด้วยกันหมดอะ
ให้เราไปงานไปทำกิจกรรมก็ได้เลยนะครับหรือว่าจะเก็บภาพอย่างเดียวเนี่ยครับบางหมัดก็ไป
ไปด้วยกันผมจะไปคู่กันกับครูลี่
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการคนมีพูดอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าต้องการดำเนินเรื่องเนี่ยครับก็ติดต่อมาได้เราทั้งคู่สามารถไปด้วยกันได้เลยครับ
ไปช่วยกัน แล้ววันนี้ชุมชนคนเล่าเรื่องจะไปดูเกี่ยวกับการใช้ทักษะชีวิตของ
ใช่ครับของครูสุรชัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านสุมาลีนี่เองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของลิงก์
ไปดูกันไหม คุณลี่ คุณลี่ลองเปิดให้ดูหน่อย
ในคลิป ของตัว บ้านสุมาลีนะครับ เป็นการสัมภาษณ์ครูสุรชัยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการทักษะชีวิตก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแล้วก็
เชิญเลยครับเชิญไหม
เชิญดูได้เลย
คุณลี่พูดถึงไปเรื่อยๆอะ
ครูก็จะมีพูดถึงเรื่องของการ ทักษะชีวิตทักษะชีวิตเป็นยังไงก็คือว่าจะเน้นในเรื่องของการพึ่งตนเองนะครับต้องช่วยเหลือตนเองให้ได้มีความรู้ความสามารถในการ
ให้มีชีวิตอยู่รอด
ใช้ชีวิตอยู่รอดได้ด้วยตนเองแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของที่ครูสุรชัยค่อนข้างจะเน้น
ขอนิดนึงครูเนี่ยจากที่เราดูคลิปมาเนี่ย สำหรับผมเป็นช่างภาพอะ เสน่ห์ของครูสุชัยคือความจริงใจ เพราะว่าช่างภาพมันต้องซียูสีหน้าอารมณ์คนไง
อืมฮะ
แกจะพูดแบบมีความสุขมากเลยยิ้ม
อื
ผมก็ชอบแหย่ให้แกเล่นอะไรเงี้ย
ม อื ม แกก็จะดีฮะเพราะว่าจากที่ดูคลิปไปแล้วหลายรอบเลยนะครับก็
หลายอย่างเห็นไหมขนาด
จะ เน้นในเรื่องของอยากจะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ คนทั่วๆไปนะครับว่าใครอยากจะ ให้ช่วยเหลือในด้านใดๆเนี่ยครับก็มาติดต่อได้เลยนะครับ
ของอะไรเหลือใช้ครูสุชัยก็เอามาทำ
ครูสุรชัยมาใช่ฮะ
ให้เป็นประโยชน์
ก็ ครูสุรชัยจะเน้นในเรื่องของการที่จะหยิบ หรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะครับ
สร้างไป
สมมุติเรา บางอย่างเราทิ้งไปอะเสื้อผ้าเราทิ้งไปเราไม่รู้จะทำอะไรอันนั้นแหละครับมันจะสามารถนำมากลับมาทำได้หรือว่าภาชนะพลาสติกหรือว่า พวกกะลามะพร้าวเราไม่ได้ใช้อะไรนั่นแหละครับเราสามารถเอาตรงนั้นนะครับมากลับมาคิดว่าเรามีอะไรอยู่แล้วเราสามารถทำอะไรกับตรงนั้นได้อย่าไปคิดว่าเอ้ยฉันจะทำอะไรแล้วฉันต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่มาไม่ใช่อย่างนั้นของครูสุรชัยจะเน้นเป็นว่าเรามีอะไรเราเริ่มต้นจากจุดที่เรามีนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ
คุณลี่ครับอันนี้อันที่ชอบมากเครื่องออกกำลังกาย
อ๋อเครื่องออกกำลังกาย
โอ้โหแบบ สุดยอดแกแบบประดิษฐ์มา
ครูสุรชัยจะเน้นแล้วก็ที่เห็นไปในงานต่างๆก็คือครูสุรชัยจะมีแบบว่าไปสาธิตนะครับแล้วก็ไปบอก ไปเล่าแล้วก็ มีผลิตให้ด้วยฮะตอนที่ โควิดครั้งแรกหรือครั้งที่สองนี่ครับเห็นครูสุรชัยนำ
ไปบริจาค
ผลิตภัณฑ์ไปบริจาคให้กับคนที่นอนป่วยเอ้ยอาจจะไม่ได้นอนป่วย
กายภาพบำบัดได้เลยนะโอ้โหหลายอย่างเลย
อาจจะไปนอนรักษาตัวกักตัวซึ่งมันก็จะเบื่อนะครับก็ครูสุรชัยก็มีเครื่องออกกำลังกาย
เน้นอันนี้เลยโอ๊ยขอโทษครับครูห้ามชี้ผมลืมตัวขอโทษครับชี้ไม่ได้
ไม่ชี้ไม่ได้
เครื่องออกกำลังกายของครูสุรชัยที่ทำมาสาธิตหรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะ กายภาพบำบัดได้นะ
ฮะ
ถ้าอย่างบางคนไม่แข็งแรงมาใช้ของได้ผลจริงได้ผลจริงเลยนะครับ
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับเพราะว่า ครูสุรชัยได้ไปเรียนรู้มาแล้วก็ได้เอามา ทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผลิตต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้ว่า สามารถทำหรือว่าสามารถช่วยร่างกายในส่วนตรงไหนอะไรยังไงถ้าเกิดใครต้องการความรู้จริงๆเนี่ยครับต้องมาที่นี่นะครับ
ส่วนไหนนวดตรงไหนยืดตรงไหน
บ้าน ศูนย์การเรียนรู้การพึ่งตนเองบ้านสุมาลีนะครับพิกัดไม่ไกลครับอยู่แค่หนองจอกนี่เองครับอยู่คลอง13ริมคลอง13ซอย11ถ้าเกิดคุณมาจากฝั่งทางในเมืองเนี่ยครับจะเห็นป้ายสุมาลีบ้านสุมาลีอยู่ข้างหน้าปากซอยเลยครับ
เป็นไงบ้างครับจากเรามีโอกาสได้ดูคลิปจบแล้วเนี่ยอยากให้ครูลี่สรุป ที่ครูลี่ได้มีโอกาสมารู้จักบ้านสุมาลี
อืม
แล้วเสน่ห์ของบ้านสุมาลีอะไรเงี้ย
ฮะ เสน่ห์ของบ้านสุมาลีเลยก็จะเป็นในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาตินะครับต้องบอกก่อนเลยว่าความเป็นธรรมชาติแถวหนองจอกเนี่ยครับสามารถเจอได้เกือบทุกที่นะครับแต่บ้านสุมาลีเนี่ยครับจะเป็นความธรรมชาติแบบปรุงแต่งให้อยู่คู่กับธรรมชาติได้ต้นไม้รายทางเนี่ยครับมีแต่ต้นไม้แล้วก็ มีไม้ด่างเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ทางเดินเข้าบ้านเลยนะครับจนถึงที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม้ด่างเนี่ยเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า อันเนี้ย คุณก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาใช้บริการ
แต่ช่วงนี้ถ้ายังไงก็คือจะเข้ามาเที่ยวมาอะไรก็ประสานมาทางบ้านสุมาลีก่อนเดี๋ยวผม
ฮะ ให้รายละเอียดเอาไว้นะครับว่า
ให้รายละเอียดไว้ว่าประสานที่ไหน
ติดต่อยังไงอะไรยังไงนะครับ
แต่ตอนนี้เสน่ห์ของไม้ด่างกำลังมาแรงชอบ
ใช่ครับชอบมากเลยฮะไม้ด่างกำลังว่าจะขอครูสุรชัยไปอยู่เดี๋ยวจะขอแบ่งไปเอาแบบที่ถูกๆแล้วกันมีตั้งแต่หลักถูกๆเลยครับจนถึงหลักแพงๆนะครับก็เข้ามาได้นะครับแล้วก็ที่ครูสุรชัยพูดอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของทักษะชีวิตอย่าลืมนะครับทักษะชีวิตก็คือว่าการที่คุณสามารถอยู่ได้โดย อยู่รอดได้ด้วยตัวเองนะครับทำอะไรได้ด้วยตัวเองหยิบจับอะไรก็สามารถดำเนินชีวิตได้หมดเลยนะครับนั่นคือที่ผมสัมผัสได้จากการที่ ดูจาก ลิงก์ตะกี้แล้วก็ดูจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับก็คือจะเน้นในเรื่องของทักษะชีวิตอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายเลยจะเป็นเรื่องของ การออกกำลังกายแล้วก็การผลิต เครื่องไม้เครื่องมือที่เอาไว้ใช้ บำบัดหรือว่าช่วยในเรื่องของผู้ป่วยหรือว่าไม่ใช่ผู้ป่วยก็ได้เอาไว้ออกกำลังกายก็ได้
ครูเขามีจิตใจในการแบ่งปันไงเขาพร้อมเขาแบ่งปันใช่ป่ะ
ครับ ฮะ ก็จะมีเนี่ยครับที่ผม
อยากช่วยเหลืออยาก
สรุปได้เลยก็คือมี3ข้อนะครับ1ทักษะชีวิต2ไม้ด่างๆหรือว่าไม้ประดับต่างๆที่ใครสนใจนะครับ มาแบ่งปันได้นะครับแล้วก็3ก็เป็นเรื่อง การออกกำลังกายหรือว่าการที่ บำบัดหรือว่ากายภาพบำบัดนั่นเองนะครับ
ก็ วันนี้ ได้เวลาพอสมควรอย่าพึ่ง
ก็ ใช่ครับ
เราจะอยู่ได้หรือไม่ได้ก็คือต้อง
ต้องรบกวนเพื่อนๆนะครับรบกวนพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยก็รบกวนสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
เป็นราคาเดียวกับชุมชนเราเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจำหน่ายราคาเดียวกับชุมชนเน้นตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า
สำหรับคูลี่นี่คือจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
ฮะ นมแพะแล้วก็สบู่นมแพะครับ
บ้านสวนวิไลวันเหรอครับ
บ้านสวนวิไลวันก็จะเป็นปลาแดดเดียวนะครับแล้วก็เนื้อแดดเดียวครับ
ส่วนชุมชนลำต้นกล้วยของนภัน
ลำต้นกล้วยนี่จะเป็นน้ำพริกหัวปลีครับแล้วก็บ้านสุมาลีล่ะครับ
บ้านสุมาลี ไม้ด่าง
ไม้ด่างครับเอามาแบ่งปันได้เลย
แล้วก็หรือใครอยากรู้ทักษะชีวิตปรึกษาครูสุรชัย
ได้ครับอย่าลืมนะครับ
ใจดีใจดีขอบอกใจดีเมื่อกี้แซวผมหน้าดูเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปออกให้หมดเลยเพราะผมถ่ายเบื้องหลังไว้ด้วยนะครูเขาถ่ายรูปผมอยู่แล้วเนี่ยเขาถ่ายรูปผมอยู่เสร็จเลยเดี๋ยวโดนผมเอาออกมาถ่าย ผมใช้กล้อง360ถ่ายครูสุรชัยไว้เมื่อกี้เสร็จเลยโดนแน่เลย
อย่าลืมนะครับเราก็พบกับรายการของเราตามที่เราได้แจ้งเอาไว้นะครับก็คือว่าทุกวันอาทิตย์นะครับเราก็จะมีรายการดีๆแล้วก็จะมาเล่าเรื่องดีๆ
บอกเล่าเรื่องราวดีๆ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับชุมชนมาให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ได้ติดตาม
หรือชุมชนไหนอยากจะประชาสัมพันธ์อะไร
ฮะ
ก็ ประสานเข้ามา
ได้เลยครับก็ลองติดต่อเข้ามานะครับที่บางหมัดหรือว่าที่ผมได้เลยนะครับ
เราจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ละกัน
ใช่ครับ ชุมชนไหนหรือว่ามีกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อสังคมเพื่อชุมชนติดต่อเข้ามานะครับ เราจะดูเวลาถ้าเกิดว่าเราว่างเราก็จะสามารถไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการสนับสนุนก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับ
ครับผมทางนั้นวันนี้
ลาไปก่อนแล้วนะครับ
ครับผม
Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เรานะครับช่วงชุมชนคนเล่าเรื่องลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เรา เป็นช่อง YouTube และช่องเพจทำคลิปรณรงค์เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อสาธารณชน
อ้าวอ้าวหาอะไรอยู่ ก็หาดูช่อง YouTube และช่องเพจของ Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เราอยู่นะเซ่ เท้าใส่ของเบื้องต้น ทุกเพศทุกวัยสัมผัสได้ เริ่มต้นด้วยเกลือก่อนใจเย็นๆ